สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพามาดูของเล่นค่ะ
อ้าวเดินเลยค่ะ
มุมอะไรบ้างคะ ตรงนี้มุมอะไรคะ มุมไหน อันนี้มุมอะไรคะ
อันนี้มุมหนังสือค่ะ
ไปชี้ตรงโน้นเลยนะคะ หนูบอกเลยค่ะ
ขึ้นใจ
นี่มุมหนังสือเหรอคะ
ก็เดี๋ยวยังมีอีกหลายวันเนาะ
ค่ะ
พาไปดูตรงนี้
เก็บไว้ข้างในจะไม่ได้รื้อเลย
แล้วร้านขายดีนะ
อันนี้เป็นมุมของเล่นค่ะ
อ๋อได้
มุมของเล่น
มันขายช่วงหน้าร้อนมากันยากับตุลา
มุมห้องนี้ ห้องนี้เป็นมุมอะไรคะ
เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะพอสมควร
อัน
หนูไปชี้เลยลูก
นี้
อืม
ของเล่นชิ้นโปรดอันไหนคะ
คือของเล่นชิ้นโปรดค่ะ
ชิ้นไหนคะ
ฝั่งนี้ค่ะ
ทั้งแถวเลย
ทั้งแถว
อ๋อ ทั้งแถวเลย เข้ามาด้านใน
ไม่นาน
อันนี้คือของเล่นฝึกสมาธิ
เอาชิ้นไหนคะ ที่ฝึกสมาธิหนูลอง
ทั้งหมดนี่เลยค่ะ
ให้
2-3 วันยังเครียดเลย้
โอ ทั้งหมดเลย
เด็กมัน
โหเยอะมากเลยนะคะ ฝึกสมาธิเด็ก
แล้วมันเป็นอะไรเยอะมากเลยนะ
หนูอายุกี่ขวบคะ
หนูอายุ6 ขวบ
ไหนจะเรื่อง
อ๋ออายุ6 ขวบค่ะ โอ้โห
เดี๋ยวนะไอ้ครูเจี๊ยบอะที่วิ่งล้อที่
ของเล่น แล้วไปตรงไหนต่อ
เขาจะเอาเขาคนที่เชียงใหม่นั่งรถไฟมากับลูกเพื่อนเพื่อนเขาเขาจะเอาหลาน 8 ขวบที่เขาซื้อตั๋วไม่ทันเขาแบบ
มุมตรงนู้น ตรงนี้มุมอะไรคะ
อันนี้เป็นมุม
ซื้อล่วงหน้าไปเป็นหมอ ติดรถมันขึ้นมาได้เดือนเดียว 2 เดือน
ของเล่นของหมอค่ะ
งั้นเขาจะเอาสอน
อ๋อ มุมเล่นหมอ
มันชอบเครียดมันก็ไป
อ๋อ บทบาทสมมุติใช่ไหมคะ
แล้วก็ภาษาอังกฤษ
ตรงนี้ โหนี่สวยมากเลย
อันนี้เป็นมุมของสีค่ะ
มุมของสี
มีทักษะหนังสือมาก็
มันเป็นยังไงคะ
บางสีจะลุกได้ บางสีจะขึ้น บางสีจะเป็นสีเทียน บาง
วัดแต่คนวันวัน
อันก็จะเป็นสีดินสอค่ะ
อืม แล้วไปมุมไหนต่อคะ มุมที่หนูประทับใจมุมอะไรคะ
อยากโชว์รูปที่หนูวาดไหม
อันนี้เป็นมุมของเล่นบ้านกระต่าย
บ้านและกระต่าย เอาตรงไหนอีก
อันนี้เป็นมุมตุ๊กตาหนูค่ะ เอาไว้จัดบ้านค่ะ
อ๋อ มุมตุ๊กตาสวยมากเลย สีม่วงกับสีฟ้า แต่เป็นมุมระบายสีข้างฝา
อันนี้ เป็นมุมระบายสีค่ะ
หนูชอบภาพไหนมากที่สุดคะ ภาพนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันเขียนว่าสเก็ตบอย สกีบอยเหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ค่ะ
มันเป็นภาพอะไรลูก
มันเป็นภาพคนค่ะ
อ๋อ ภาพคน อันนี้หนูระบายสีหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห สวยมากดูสิคะ
บางรูปหนูก็วาดเองค่ะ
โอ้โห นี่อันนี้เด็กอายุ6 ขวบนะคะ
จะไม่ได้เลยคือแกไปหาหมอแล้วหมอดูสมอง
ต่อไป
แกสมอง
หมดแหละ
หมดแล้ว
แกก็บอกว่า
หมดแล้วหันหน้าทางนี้เลยค่ะ
ไม่เคยกินข้าวเช้า
ขอบคุณค่ะ
คนที่มันไม่กินข้าวเช้าหมอแม่ปุ๊บเนี่ยเป็นเลย
ขอบคุณค่ะ